สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทำเมนู กระเทียมป่า วัตถุดิบ มาม่านะคะ ผัดกระเทียมป่าใส่มาม่านะคะ จะ เยอะเกินไปไหม เปิดไฟเลยค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการต้มมาม่าก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำให้มันพอดีเนาะ พอดีให้มาม่าเขานุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ลวดใช้กระทะนี้แหละผัดต่อเลย เวลาผัดสุกมาเนี่ยกลิ่นกระเทียมเขาก็แทบจะไม่เหลือเลยนะคะ เหลือแต่ความอร่อย พอดีว่า เมื่อวานเนาะเห็นมันเปียกเกินค่ะ ก็เลย ใช้กระดาษซับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ค่อยเปียก แล้วก็ หั่นกระเทียมรอนะคะ พอดีเมื่อคืนไปเข้ากะดึก แบ่งเอากระเทียมป่าไปผัดมาม่านะคะ ที่ทำงานผัดให้คนที่เราไปดูแลนะคะ ให้เขากิน แล้วก็เหลืออยู่หน่อยนึงก็เลยชิม ปรากฏว่าอร่อยมากเลย วันนี้เลยต้องทำ กินเองมั่งแล้ว ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวพอมาม่านุ่มเราก็แค่ใส่น้ำมันไปเยอะๆนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติ ใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ปรุงรสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซีอิ๊วดำให้มันได้สีเนาะ ปรุงรสชาติ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตบท้ายด้วย ใส่กระเทียมป่านะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวไข่ในกระทะใบนี้นะคะต่างหาก แล้วก็ใส่ลงไปทีหลัง เปิดไฟเตรียมเจียวไข่ค่ะ 3 ฟองก็น่าจะพอนะคะ เพราะว่ามาม่าก็เป็นไข่อยู่แล้ว มาม่านุ่มแล้วนะคะ เริ่มนุ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน เราจะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆนะคะ เพราะว่ามาม่าเขาดูดน้ำมัน เครื่องปรุงผัดไทยค่ะ ซีอิ๊วดำ เต้าเจี้ยวใส่ไหมไม่ต้องก็ได้มั้งเต้าเจี้ยว รสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาว รีไฟก่อน เจียวไข่ เราก็จะปรุงรสด้วยอันนี้นะคะ เครื่องปรุงผัดไทยหน่อยนึง รสดี เยอะๆเลย อร่อย ซีอิ๊วดำค่ะ ให้ได้สีนะคะ ใส่ไข่ลงไป พริกไทยขาว เราจะเร่งไฟแล้วนะคะ ตอนนี้เบอร์9ละ แรงสุด เร่งไฟ บี้ไข่ให้แตกเนาะ ทีนี้เราก็จะใส่กระเทียมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แค่ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้กระเทียมยุบกระเทียมสุก ก็เป็นอันว่าทานได้ค่ะ พร้อมที่จะรับประทาน ตักให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนก่อน เมาเลยครับ เอามะนาวไหม อร่อยค่ะอร่อย เมื่อกี้ปรุงรสด้วยมะนาวเนาะพริกป่นแล้วก็ น้ำปลา เมนูนี้ รวดเร็วทันใจค่ะ15 นาทีได้กิน